สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนทำกำไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักกับนะครับ sideway ก่อนนะครับผมนะครับถึงจะทำกำไรได้นะครับผมนะครับ ในตลาด IQ Option หรือว่า Binary Option เนี่ยนะครับเราจะตัดสินกันเนี่ยนะครับ ในระยะเนี่ยนะครับแล้วแต่เราเลือกเลยนะจะเป็น1นาที5นาทีจะเป็น1ชั่วโมงนะครับแต่ส่วนมากคนจะเล่นประมาณ1นาทีกันนะครับผมนะครับเข้าออกใน1ไม้นะครับผมนะครับในแท่งนั้นนะครับ ซึ่งตลาด sideway เนี่ยทำกำไรดียังไงนะครับผมนะครับ ถ้าตลาดมันเป็นเทรนเนี่ยนะครับ มันเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้นะครับผมนะครับเราก็นะครับ ถ้าตามเทคนิคเราก็จะเข้าตรงนะครับ low นะครับ low ที่มันสร้างขึ้นใหม่นะครับแล้วก็เราจะวัดที่ high เดิมของมันนะครับให้มันมาแตะที่ low ให้มันมาแตะที่ high เดิมนะครับแล้วเราก็จะเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับตามเทคนิคนะครับผมนะครับซึ่งแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยนะครับ จะได้เทคนิคแบบนี้มันต้องเป็นตลาดที่สวยมากเลยใช่ไหมครับมันต้องขึ้นมาลงนะครับแล้วก็ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ลงนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นขั้นบันไดนะครับลงนะครับเป็นขั้นบันไดแบบนี้ใช่ไหมครับผมนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการนะครับ uptrend นะครับเป็นการ breakout ขึ้นไป breakout ขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับซึ่งนะครับ ตลาดแบบนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะครับแต่ส่วนมากนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ลงแบบนี้นะครับลงนะครับเป็นแท่งแดงรัวๆเลยนะครับผมนะครับ ซึ่งแล้วเราจะเข้ายังไงล่ะนะครับเราต้องเข้าแท่งต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมนะครับเข้าไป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 เพื่อจะตามกินเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่านะครับ แบบนี้นะครับบางคนเนี่ยนะครับเข้าไม่เป็นนะครับมันจะรู้สึกว่าอึดอัดนะครับแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แนวรับแนวต้านอ่ะมันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับซึ่งแบบนี้เทคนิคแบบนี้นะครับเราค่อยสอนทีหลังนะครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับการเล่นแนวรับแนวต้านนะครับของ sideway ก่อนแล้วกันนะครับ แนวรับแนวต้าน sideway เนี่ยนะครับจะมีรูปแบบนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับบางทีก็ขึ้นมาสวยๆนะครับขึ้นมาสวยๆแล้วก็ลงมานี้แล้วลงมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะครับซึ่งแบบนี้มันก็ดีนะครับเราสามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับถ้ามี pattern pin bar นะครับหรือ pattern การนะครับ rejection นะครับผมนะครับแต่นะครับเราก็มีตัวช่วยของเราอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าถึงแนวรับแนวต้านแล้วตัวช่วยบอกเทรดเนี่ยนะครับมันจะบอกยังไงนะครับเราก็สามารถเข้าตามตัวช่วยได้นะครับเราแค่ตีแนวรับแนวต้านที่เราสนใจไว้นะครับหรือบางคนจะเข้าตาม indicator หรือว่า จุดบอกเทรดเลยก็ได้นะครับผมนะครับแต่ว่าขอสอนเรื่องแนวรับแนวต้านก่อนนะครับผมนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยมันคงไม่สวยแบบนี้หรอกใช่ไหมครับมันคงไม่ลงมาลงมาแบบนี้นะครับที่จุดเดิมตลอดหรอกนะครับผมนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะขึ้นมานะครับ ไม้แรกเลยเนี่ยครับมันจะขึ้นมาหรือว่าจะขึ้นมาแค่นี้นะครับหรือว่าจะขึ้นมาสูงสุดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลงมานะครับแล้วก็ยึกตรงนี้นะครับแล้วขึ้นไปอีกก็มีนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ ตลาดจริงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาลงนะครับ ขึ้นมานะครับ ลงนะครับ ขึ้นไปนะครับ ลงนะครับ จะสังเกตว่านะครับ low มันเนี่ยจะยกนะครับ low กับ high เนี่ยมันจะยกนะครับ มันจะยกแบบ มันจะ uptrend ก็ไม่ใช่นะครับ มันสร้าง low ที่สูงขึ้นใช่ไหมเนี่ย มันสร้าง low ที่สูงขึ้นแล้วนะครับ high นะครับ กับมันจะสร้างออกมานะครับ low นะครับ แต่กับ low เนี่ยนะครับ low มันจะสร้างนะครับ บางทีมันจะสร้างต่ำกว่า low เดิมหรือว่าเท่ากับ low เดิมนะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับมันเป็น sideway นะครับผมนะครับ แบบนี้นะครับ มันคือ sideway นะครับผมนะครับ มันคือ sideway แล้วนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะสร้าง high นะครับ ที่จะแล้วก็ high ขึ้นไปอีกนะครับ low low ทะลุ high ขึ้นไปอีกแบบนี้เรื่อยๆ ไม่ได้นะครับ ถ้ามันลงมานะครับ low ปะทะ low เดิมหรือว่าต่ำกว่า low เดิมเมื่อไหร่นะครับ ก็นั่นแหละครับ มันคือ sideway แล้วนะครับ แล้วทีนี้ low เห็นไหม จะสังเกตว่า low เนี่ยนะครับ เท่าเดิมนะครับ แล้ว high นะครับ high ต่ำลงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ซึ่งแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ แล้วทีเนี้ย high ก็มาสูงขึ้นนะครับ low ก็ up สูงขึ้นแล้วเนี้ยเหมือนจะทำเป็น uptrend ใช่ไหมแต่สุดท้ายครับ ลงมาแบบนี้นะครับ ลงมานะครับ แล้วก็มาต่อนะครับ เป็น sideway แบบนี้ต่อนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ผมนะครับ แบบนี้คือราคาไม่แน่นอนนะครับ เราทำกำไรกับมันยังไงล่ะนะครับกำไรเนี่ยเรานะครับ สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ เราต้องตีกรอบราคาก่อนนะ สมมติว่าวิ่งแบบนี้นะครับ วิ่งแบบนี้นะครับ เรานะครับ หากรอบราคาที่นะครับ มันสัมผัสเยอะที่สุดนะครับ ตัวที่สัมผัสน้อยสุดแล้วทะลุไปบ่อยๆเนี่ยนะครับ เราจะให้ค่ามันนะครับ ให้ค่ามันแค่50%นะครับ ผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะให้ค่ามันแค่50%นะครับ เพราะมันทะลุนะครับ มันทะลุขึ้นมานะครับ มันทะลุขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันทะลุขึ้นมาตั้งหลายแท่งแล้วนะครับ ผมนะครับ สมมติว่าเราเห็นแค่2แท่งเนี่ยนะ มันทะลุขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมันลงมาอีกนะครับ ไม่ทะลุตรงนี้นะครับ ไม่ทะลุตรงนี้นะครับ แล้วลงมาอีกนะครับ มันกลับทะลุตรงนี้นะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ถ้าข้างล่างมันเท่ากัน เราสามารถเข้าไปข้างล่างได้เลยนะครับ ผมนะครับ แล้วนะครับเราจะใช้อะไรในการตัดสินใจนะครับ ถ้าสำหรับคนไม่มี indicator เลยนะครับ ผมนะครับ ในการเข้า sideway เนี่ยนะครับ ให้เรามองนะครับ ให้เรามองที่ไส้เทียนนะครับ ตรงไหนเอ่ยนะครับ สมมุติว่านะครับมันเดี๋ยวผมมาสร้างกราฟแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มันปิดหางเยอะๆหางเยอะๆจากข้างบนเนี่ยนะครับ หางแบบ มันจะมีกราฟอยู่กราฟจริงมันจะเป็นหางนะครับ มันจะเป็นหางแบบเยอะๆข้างบนเลยนะครับ หางเยอะๆข้างล่างประมาณนี้นะครับ ผมนะครับ ถ้าหางเนี่ยให้เราตีนะครับ ตีปลายหางนะครับ ตีปลายหางรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตีนะครับที่ไส้รอบหนึ่งนะครับ ผมนะครับ อันนี้คือระยะเข้าออเดอร์ของเรานะครับ ระยะในการเข้าออเดอร์ของเรานะครับ กลมๆเนี่ยนะครับ ผมนะครับ มันจะเป็นการที่ เป็นการที่เราจะจุดระวังของเรานะครับถ้ามาแต่จุดนี้นะครับเราอาจจะรอนะครับให้ไปที่นะครับหางนะครับหางแล้วค่อยเข้าก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะครับจะเป็นจุดดีนะครับผมนะครับ ถ้าเล่น sideway นะครับให้แนะนำนะครับให้วัดหางเป็นหลักนะครับเพราะว่าหางเนี่ยเป็นการที่สวิงนะครับมันสวิงขึ้นมานะครับมันสวิงขึ้นมานะครับเป็นแท่งเทียนเต็มอย่างนี้นะครับแล้วมีการกดราคาลงมานะครับแล้วทิ้งเป็นหางซึ่งนะครับแท่งนั้นนะครับมีนัยยะว่านะครับมีการนะครับเทขายหรือว่ามีการซื้ออัดเข้าไปแรงๆนะครับผมจากที่มันขึ้นไปรัวๆแล้วก็มีการเทขายลงมาใน1นาทีนั้นนะครับผมนะครับซึ่งแบบนี้นะครับเป็นนัยยะที่นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับก็จะวิเคราะห์กันแนวนี้นะครับเราต้องวิเคราะห์ตามคนอื่นเขานะครับ เทรดตามส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ซื้อเนี่ยอาจจะ ได้นะครับผมนะครับถ้าไปเทรดส่วนอาจจะแพ้นะครับผมนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเข้า ตลาดกราฟจริงกันเลยดีกว่านะครับผมนะครับเราจะสอนเล่น sideway กันนะครับผมนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับ กราฟเนี่ยนะครับตีแนวรับแนวต้านให้เราแล้วนะครับอย่างตัว indicator เนี่ยก็ตีแนวรับแนวต้านให้เราแล้วนะครับว่ามันเนี่ยนะครับ มีแนวรับแนวต้านนะครับตรงนี้นะครับผมนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่เส้นแดงๆเนี้ยนะครับผมเราก็ มาตีนะครับในนะครับ กราฟ EU เลยนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเส้นเดียวกันเลยครับมีแนวรับแนวต้านนะครับผมนะครับตรงนี้นะครับให้เราเฝ้าระวังตรงนี้นะครับเพราะมันคือจุดนะครับจุดกลับตัวเห็นไหมมันก็กลับตัวตรงนี้เห็นไหมครับแต่ลูกศรยังไม่แจ้งเตือนนะครับ indicator ตัวนี้ก็สามารถนะครับเราจะดูลูกศรนะครับถ้าลูกศรมันอยู่ตรงไหนเราก็วัดตรงลูกศรนั้นนะครับผมนะครับสมมุติว่ามันอยู่ข้างบนตัวหนึ่งนะครับเราก็วัดจากข้างบนด้วยนะครับนี่นะครับวัดจากไส้เทียนตรงนี้ก็ได้นะครับ วัดไปเลยนะครับตัวนี้นะครับมันจะตีแนวรับแนวต้านให้เราอยู่แล้วนะครับผมนะครับ ถ้าจุดอยู่ตรงไหนเราก็ตีตรงนั้นนะครับผมนะครับตรงนี้ก็ตีตรงนี้นะครับเห็นไหมมันมามันก็กลับตัวนะครับเห็นไหมแท่งล่าสุดเนี่ยนะครับผมนะครับ ทีนี้เราก็รอนะครับทีนี้มันมีแนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับเราก็ตีไปนะครับเพราะมันแจ้งเตือนเราตรงนี้นะครับจุดแจ้งเตือนเก่าเราสามารถเอามาวิเคราะห์ได้ด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรารอเข้าออเดอร์แล้วกันนะครับ อันนี้ก็มันตีแนวรับแนวต้านให้แล้วเนาะนะครับเราก็ตีเรียบร้อยแล้วนะครับตีตาม indicator บอกเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับมันแจ้งเตือนนะครับทะลุแนวต้านเก่าแล้วนะครับผมนะครับ ก็จัดไปนะครับ รอก่อนนะครับโอเคครับ ผมเล่นแนวนะครับแนวรับตรงนี้นะครับแนวรับตรงนี้เลยนะครับผมนะครับตาม indicator ที่มันเคยตีมาให้นะครับคือเห็นไหมนะครับมันจะเห็นปลายหางตรงนี้นะครับ เราก็เล่นตรงจุดนี้แหละนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับถ้าทะลุนะครับให้เรา martingale ก็ได้นะหรือว่าเล่นอีกไม้หนึ่งก็ได้นะครับนี่นะครับ เห็นเส้นมันงงๆเดี๋ยวนี้นะครับแต่ว่าถ้าคนเทรดจริงๆเนี่ยนะครับตีหลายๆเส้นก็ไม่งงหรอกนะครับผมนะครับมันก็เป็นเส้นแนวรับแนวต้านแหละนะครับผมนะครับ แนวรับแนวต้านถัดไปคือตรงนี้นะครับผมนะครับให้เรานะครับทำการ martingale ไว้นะครับผมนะครับ martingale ได้นะครับถ้าทุนเราเยอะนะครับผมนะครับ แต่ทุนน้อยก็รอเล่นไม้ถัดไปครับเพราะว่าตลาดนี้นะครับมีแพ้มีชนะนะครับ ไหนดูสินะครับเพื่อความไม่ลายหูลายตาผมลบเส้นให้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมดูแนวรับแนวต้านแบบตาเปล่าเอาก็ได้นะครับเพราะว่าก็ได้อยู่นะครับโอเค ผมจะรอนะครับเทรดแนวรับนะครับ แนวรับตรงนี้ใหม่นะครับผมนะครับเพราะว่ามันทะลุไปแล้วนะครับผมนะครับโอเคนะครับ indicator ตัวนี้เท่าที่ผมเทรดมานะครับผิดไม่เกิน3ไม้นะครับไม้ที่3ไม้ที่2ก็ชนะแล้วนะครับผมนะครับถ้าในการเล่น martingale นะครับผมนะครับ ผมเลยมั่นใจผมเลยกดไปเลยนะครับผมนะเพราะว่า ตรงนี้มันก็เป็นแนวรับสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่ามันลงมานะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับทิ้งลงมานะครับเป็นไส้เห็นไหมครับมันทิ้งลงมาเป็นไส้นะครับเราก็ตีไปเลยตรงนี้นะครับเป็นไส้แล้วนะครับถ้ามันทะลุจุดแรกก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าทะลุจุดนี้เราก็มาเล่นจุดนี้แทนก็ได้นะครับ indicator ก็บอกอยู่นะครับว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมีหลายนะครับมี2จุดสำคัญนะครับเราก็เทรดจุดแรกไปแล้วเราแพ้ใช่ไหมเรามาเทรดจุดที่2เห็นไหมมันก็ขึ้นนะครับผมนะครับ ซึ่งนะครับการเล่นแบบนี้นะครับจะเล่นแบบ martingale ก็ได้หรือว่าเล่นแบบไม่ martingale ก็ได้นะครับเล่นแบบทีละ10ทีละ5ทีละ1แบบนี้ไปก็ได้นะครับแล้วแต่ step ของเล่นแต่ผมนะครับในการไว้ใจ indicator ของผมนะครับผมนะผมก็เลยเทรดตามแนวรับแนวต้านที่มันบอกนะครับว่าตรงเนี้ยมันจุดที่มันจะเด้งนะจุดที่มันจะไปไม่เกิน3ไม้4ไม้นะประมาณนี้เห็นไหมผมเข้ามามันก็ขึ้นนะครับผมนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือการใช้นะครับการวิเคราะห์ของเราบวกกับ indicator นะครับมันก็จะวิเคราะห์ได้แม่นยำขึ้นจากที่ชนะ1ไม้แพ้2ไม้ชนะ1ไม้แพ้1ไม้อันนี้ไปเรื่อยๆก็อาจจะ ชนะรัวๆหรือว่าแพ้อาจจะแพ้2ไม้ชนะ3ไม้นะครับถ้าเราวิเคราะห์ไปด้วยเราก็จะได้ หลักการในการคิดนะครับแล้วก็มีเครื่องมือในการช่วยตัดสินใจด้วยประมาณนี้นะครับผมนะครับในการเทรดของเราก็จะแม่นยำขึ้นนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวทีเนี้ยเราก็ จะมาเทรดตาม indicator นะครับผมนะครับ รัวๆเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือการเทรดแนวรับแนวต้านนะครับแนวต้านเหมือนกันครับก็สับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเราก็รอจุดนี้เห็นไหมจุดสีนะครับ ลูกศรสีชมพูที่มันกดลงเนี่ยเราก็ตีไปเลยนะครับตรงเนี้ยเป็นแนวรับแนวต้านเก่านะครับลูกศรสีชมพูสีเขียวเนี่ยเป็นแนวรับแนวต้านเก่าเราก็ตีไว้นะครับถ้ามาถึงจุดเนี้ยแล้วมันแจ้งเตือนโอเคนะครับเราก็เข้าเลยนะครับผมถ้าแพ้นะครับให้เรานะครับรอไม้ถัดไปนะครับแล้วกดนะครับผมนะครับหรือว่าจะรอแนวรับแนวต้านสีชมพูจุดถัดไปก็ได้แล้วแต่เราเล่นเลยนะครับ indicator ตัวเนี้ยสามารถช่วยเราวิเคราะห์ตรงแนวรับแนวต้านได้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากวิเคราะห์ด้วยแล้วก็ตีเส้นตามมันนะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยทำไมมันถึงมีการเด้งตัวนะครับเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะเพราะว่า indicator ตัวเนี้ยนะครับมันบอกจุดเด้งตัวนะครับว่ามาถึงตรงเนี้ยมันจะเด้งตัวนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับผมนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผม ตัดแค่ตอนที่ผมเข้าออเดอร์มาแล้วกันนะครับผมนะครับโอเคนะครับมันจะได้ไม่ยาวไปนะครับเพื่อนๆจะได้มีเวลาไปเทรดไปเลี้ยงลูกกันนะครับหรือว่า ไปกินข้าวกินน้ำกันนะครับผมนะครับโอเคนะครับ โอเคครับนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นแจ้งเตือนของ USD Japan นะครับ ก็เข้าตามมานะครับ นี่นะครับ แจ้งเตือนมานะครับผมนะครับ โอเคนะครับกราฟนี่ครับ มันแจ้งเตือนตรงนี้มานะครับ ผมนะครับ ดูสิว่าจะชนะไหมนะครับ ผมนะครับ อันนี้ผมเทรดตาม indicator แล้วนะครับ อันนี้ก็นะครับ เป็นการนะครับ breakout นะครับ แล้วมาทดสอบแนวเดิมนะครับ ผมนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นมานะครับ มาแตะ breakout นะครับ เห็นไหมจะเนี่ยขึ้นมาแตะ breakout นะครับ indicator ตัวนี้ก็แจ้งเตือนนะครับ ขึ้นมาแล้วแตะ breakout เนี่ยนะครับ ผมนะครับ ถ้ามันทะลุ breakout นะครับ เราก็สามารถที่จะดูอีกรอบหนึ่งว่าจะทิ้งหางกลับไปที่เดิมไหมนะครับ ถ้าทิ้งหางกลับไปที่เดิมก็นะครับ ค่อยตามต่อนะครับผมนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแนวนะครับ เราก็ตีไว้เลยนะครับ โอเค ตีแนวต้านมันไว้นะครับ ที่มันเคยแจ้งเตือนขึ้นไปนะครับ อันนี้เทรดตาม indicator เลยนะครับ ผมเห็นไหมเทรดตาม indicator ก็ขึ้นไปนะครับผมนะครับ สวยครับ เทรดตามปั๊บก็ขึ้นอยู่ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาวิเคราะห์เยอะขนาดนั้นนะครับ จากที่จะใช้เวลาวิเคราะห์จาก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอาจจะเหลือแค่ประมาณ 30 นาที หรือว่า 40 นาทีเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหม มันสามารถใช้ในการ breakout ก็ได้นะครับ indicator ตัวนี้มันบอกเราทุกอย่างเลยนะครับ ว่ามันจะมีการ breakout นะครับ แล้วกลับมาที่แนวรับตรงเดิมแล้วก็ขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็แจ้งเตือนแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ แนวรับแนวต้านแบบนี้มันก็แจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ
วันนี้ขอตัวลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ indicator นะครับผมนะครับให้ดูใต้คอมเมนต์นะครับผมนะครับโอเคนะครับผมนะครับ bye bye นะครับผมนะครับ